สบายดีป้าลุง สบายดีสู่สุคน สู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้ก็กลับมาพบช่องน้องดำลุงเอ้ย วันนี้เราก็มาอยู่ที่ตอนค่ำๆ ไถนา ไถนายามแลงๆ ลุงเอ้ย ดันผานขี้เมาทางหลังออกป้าลุงเอ้ย ออกไปเลย
แกบุแลดก็จะซื้อมาคือบ่ไปส่ง เขาก็มาเอา ไปส่งแล้วบ่นะ
เอาเนี่ย
จางกันต้มเลย
อันเอาบีรวมออกป้าลุงเอ้ย
กินก็เอาแหยงกัดปลากันนะ สบายมันนะ สบายดี น้องยอดไถนาลูกบีแตก
สบายดีป้าลุง
ยางลั่น
ดำนาแลง
ได้เลยนะ
เลิกแล้วล่ะ
ใช้หดเมี้ยน
ไถไว้ดำมื้ออื่น คือจะเปลี่ยนอันนั้นลง ยับลงเด้ ไถม่วนอยู่ติเนาะ นี่ ยับเนาะ ยับลงก่อน ยับลงปรับหญ้าเลยนี่
ปรับหญ้า ยับลงเท่าใด
ยับลง มันสิปรับหญ้า มันสูงกระเดิ่งกระเดิ่งอยู่
เขามันละสูง
อันนั้นก็สิปรับไป จานขี้เมา มันบ่กินแจ
ตีออกป้าลุงเอ้ย
เท่อีกแล้ว บีแตกซื่อๆ เอาแหละ คือบ่เห็นออกอันนี้
ตอกเนาะ
เออ
ล้างออกให้มันละเอียดป้าลุง
แล้ว แล้วกันบัดนี้ เป็นหยังคือบ่ออก
ตีขึ้น
เก่าคือคอยออกโลด มันขดอันนี้เนาะ
มันบ่ออกว่าจัก
โอ้ย หักละบาดนี้ หัก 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 โอ้ย
ต่อเนาะ เอาลงตัวลุ่มบ่
บอกอะเด้
บีแตกซื่อๆ ป้าลุงเอ้ย หลุดออกเลย
ปรับไถใหม่ ไถบ่ม่วน บ่กัดแจมัน
นะ ฮู้นะติ ปรับก่อนติเจ้ากะ ปรับให้มันดึงลงก่อน
พอดีแล้ว
หมูแดงหลายอีหลี
มันอยากสิตี
ตอกลูกบีออกลง ตอกขอบมันน่ะลงอะ ไถนายามแลงๆ ผานขี้เมาหลุดออกเปื้อเลย
ตั้งใหม่ครับ
ตั้งใหม่ก็ตั้ง
เร่งแฮงหลายขี่นะครับ รถเปลืองน้ำมันเนาะ ขาด
แค่ผ่านยาน
งานเข่งเขา
เขาบ่อยากไป
ใช้กันเร่งกันอยู่ใกล้ๆ เนาะ สิแตก
คือเนี่ย ให้ไปเก่าคือดูรวยออก
ชิงยากแน่ ไถหูดเมี้ยน ไถอันดำ ไถดำเมี้ยนดำบ่เอิ้นลุงเอ้ย
ออกแล้ว
ยัง
กำลังสิออกเด้ ตองออกเด้ออกแล้วบ่จ๊ะ ออกแล้วลุง
โอ้ย มันอยากออก กัดกะหึง มันแตกกะหึงแล้ว โอ้ย นี่มันก็เจอเลย ตัดกันเลย
ยางกระต้มบ่ล่ะ
ยางกระต้มมาแต่เก่า จะได้สิหันได้
โอ้ย บ่ฟ้าวยับก็ได้
ยับที่ไทยบ่เหมือน ตี
ตอกลูกบี้เขา
ยับเขาหน่อยหนึ่งแล้วพอมันแกงกระแจไว้
หันอีกตัวลุ่มน่ะ
ยังบ่ตีงบ่
บ่ตีง เขาบ่ยับอีกตัวลุ่ม ตัวลุ่มมันบ่ยับแล้ว
หันเข้า
หันเข้า หันเข้า
ใช่ แล้วมันก็เล็ดท่าใส่เล็กน้อย
เล็ดเบิดแล้ว ตอกเอาลง
เข้าอยู่บ่
บ่เข้า เด้มันกระตุ้นหน่อยหนึ่ง
คือบ่ตูดอันนี้
ไม้ออกอีก เข่งอยู่นั่นนี่มันปรุง ก็ได้เข่งอันหนึ่งละเข่งเบิด บ่ยับ
บ่ยับ
บ่ยับลุงอะ
แล้วกัน นี่คือแข็งแท้ โอ้ย
เฮาไม้ตะหลุมน้ำหน่อยหนึ่ง
มันโคตร
ไม้ตะหลุมน้ำหน่อยหนึ่ง
ไปแล้วแต่ว่า
ตรง
โอ้ว่าสัน
มันว่าเขาเลยนะลุงอะ
ไปเหล่ายังหน่อยแล้วแบบนี้ นี่มันแข็งก็แก่เลย เดี๋ยวนะ
ได้แล้ว
ใช่แบบนี้
ได้แล้วลุงอะ
นะ ไม่ใช่ละจักยางกระตุมมันเอาใส่ไหม เออใช่เลย คนต่อเขา นี่จะเพียง พอ
ยางกระตุ่มลุง ได้เป็นที่เรียบร้อย มันก็ดังแบบนี้
ใช้เจียวมันดิ
เจียวบ่เห็น
เจียวมันคือดังวะ ไม่ทันได้คุย
เจียวบ่เห็น
เห็นบ่
มันคือดังอะไรเดียวแล้วนะ
เอาลง หันมันลง ไม่ทันคุยมันยังดัง
ได้ไปทีเรียบร้อยไปลุงเลย ก็ต้องได้หันเขาอย่างเดียว
มันสิปีนนั่นน่ะมันก็ดีบ่ลง ลงบ่
ลงน้ำ
เอามาเกียมได้อีก เช้าเอาใส่เอาลงมาโผล่มาเกียมแล้ว
ได้เป็นทีเรียบร้อย
แล้วเก่งมัน
ปลุงเอ้ยหม้อนี้ก็จะสมมาพระควรน้ำลุงเอ้ย คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สบายดี
กดติดตามกับแบบส้มส่องน้องดำในปลุง ขอบคุณลงหน้าไปแล้วสบายดี